เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวหวัน ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคน พบพอเดียว ยามมื้อเช้านะตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่15ทุกคน ซุมเฮาก็ กำลังล้มโง่ทุกคนเลย กำลังเผาอยู่ ล้มโง่อัน เว้นเข้าหาน้องชาย ที่เสียชีวิตไป กำลังเผาโง่ประมาณน้องนึงนี่แหละบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก เอา กินปีใหม่ก็เสียงตู้วุ่นๆอยู่ในบ้านอันนี้ออกมาลมอยู่นอกบ้านนี่อยู่ เนาะก็พอดี ตีนบ้านนี่นะ เสียงตู้วุ่น กำลัง
เงินคุณหนูเล่าลงมาน้ำเงิน เล่าลงมาน้ำ ก้นแหลมก้นกอก เท่าแล้วมันก็อย่าไปได้แบบนี้เนาะ โยกเลย
มันจะไหม้ได้นะ
คำๆด้วยเลยเห็น
ไม่
หน้าคน
ห
ยามันนะบนเดียวนะ
นูแพร่ยางกายเท่านั้น
หูมัน หนุ่มนิ่มๆใช่ไหม
โอ้ของแท้ออกมาแล้ว เสียงห้องให้
นุ่ม เด็ก
แบบล็อกด้วยเงิน ล็อกด้วย
ไปหมอนอะไรเงี้ย
โจมพึ่งไฟมาเตะตุบตับตุบตับเลยมันให้นี่นะ
เสื้อกระบาลเฮ้ย มัน
บ้าน
เป็นเสือของผม
มันนี่เนาะ งงไว้มันจะคุบ ไม่ได้จะตู้แต่ห้าม ออกไปว่าไม่ได้จะตู้
เราหอบปะแล้วมันจะ
เนี่ย
แก้มเราเด้อ
เก่าแล้วให้
มาได้การ
มันหอน
นิดนึงไปเลย
อย่าเข้มเลยเนาะ
เจิญโผน
เชิญน้ำโผนพอดี
จะไปเกิดแล้วบ่
โอ้มันก็แดกแค่
ตอน ซีบตอนนั้นสิ
เอาอยู่ใช่เลย
ที่บ้าน
งาน
ไปกับเพื่อน
หลายเลยเนาะ
ไปกับเพื่อน
เลือดกระแดงคักอะไร
โอ้ยคือนุ่มๆนิ่ม
นี่บ่หามาสัมปายมันสิเล็กนี่เฮ้ยลิงนี่
นี่โตลงที่ดินต้น
สำนี้พอดียิ่งนี่สำนี้
ไปรัดมันได้ ยังไกลอยู่นะยังสูงอยู่นะ ปลายปืนก็นี่ดีสูงดีอยู่แล้ว
ไปที่นั้น
ไปเลย จับมกรถได้เดียวดิ
ของแรกเลยมีโต๊ะมีนั้นเลย
มาป่างวะ หมดบ่ป่างมาวัน วันนี้
จัก
โอ้เคยมาแห้ง เอาเติมเป็น
เปล่าน้อยๆเห็นบ่
ต้นคัก
บ่
หาตะคองบ่
ของแท้
เดินตะบูเงายังลง หันน็อตยังลงลาด
บีช่องวงนั้น
เอาพักแล้วพอดีเพลงกัน ลังน็อตทีนี้ ชนข้าน ตะบูเงา
โล่ตัวนี้เลยไหมนี่นุ้ย
ว่าลุงโตแล้วแม่นเฮาจะมืออยู่บันดงเลยโคตรอยู่ตดานบุญมีเฮามา
ได้ใช่ว่าแต่เรา หมดคนเนาะ
หกซ้ำเซฟผู้หนึ่งแล้วเนาะเฮ้ย
เหลืองนะ
โอ้ตับหวานตับหวาน
ไปใช่เฮาก็ได้ ไปว่าละกินโมนไปเฮ็ดไปนั่นนะโอ้ สิป้องกับแก้วหนังคือกันก้มหน้าตัวสูบ
มัน
บัดมาทางนอกเพิ่นเว้า ในสัตว์
บ่ได้แต่เพื่อแต่มันบ่ได้กินต่อ
เดี๋ยวว่าจะมันนะ
นี่
เดี๋ยวเพิ่นก็ไม่เห็น มาเมื่อเขาแก้เขาป้องเพิ่นก็มา ย่อมก็มา
มันเป็นแต่ตั้งกว่าเลย ไม่ได้
เอาหมดเย็นเหล้า
มีอะไรเนี่ย
ทำมันบอก
ใครหำ อ๋อติ
มีแก้วเนาะแก้วที่ชัดฟ้ามันก็ไม่เห็น มันนกมาสองรอบผู้มันนั้นนะ
อ๋อมีนกก็ได้นกเออเผลอมันนี่คู่ หน้าอะไรมันเฮ็ดนี่
เนี่ยเอาบีม
ตกคนมาท้องถิ่นอื่น
บีมจะนอนเนาะ แม่นว้าวแต่มันแล้วไป
กินเมื่อคืนก็เฮ็ดเนาะ
เห็นกันเนี่ยถ้าได้จบ
ที่เริ่มบี
เดียวแทรกนี่นะเป็นอะไร
เยอะเลยมันยืน
มันได้ฟังเพิ่นฟังเต่า พอฟังหมู่นี่เฮาหมู่ ว้าวจบ
เอาบ่บ่ได้
กินพอ
แต่พูดว่าเยอะยังไม่ได้กินเยอะ
มาใหม่เป็นลายนะ
ปั้นจะคู่บนน้ำพ้นมันนะ เอาปั้นน้ำบนพ้น
น้ำมาฟางจะ
แล้วแต่
คู่
เลย
มีเอาทิมเลยนะ
เอามาสินไม้เฮ้ย
เดี๋ยวซื้อ
มันน่า
เอาแข้งเอาขาอ้อแล้วทุกคนเดี๋ยวเกิดสิขึ้นไปอันบาดอยู่เนื้อบ้านเนื้อเฮือนไปได้บัด แข้งเอาขาเอาเรียบร้อย ปอเข่งขึ้นมาเลยเข่งทัน เอาลงมาลงนี่นะลงลงเดี๋ยวลง
ไปมาสิไปมาเยอะเลย มาที่มันแล้วแต่ไปโดย
ลาบเลยวะ ลาบเลว
โบราณเป็นภาพเขา
นี่บ่ยำกดๆบ่นี้นะ เคิมนูบ่ล่องนะมันลืมหนังมันนะวะ
ตัวเดียวนี่ก็พอแล้ว
ได้อยู่เนาะ
ลอง
ลองดู
มาเลย
โอ้ยดินมาช่วยนะ
ดินอยู่ด้วยเองนี่เฮ้ย ดินอยู่เอง
ก็มี
นั่นเลยซิมดู
กระโสมมันหลุม
ลม
พระเจ้าเปิดโคมเลย
อะไร
ลงจังหวะสารวัตรนะ
งวกเนาะ ไม่ได้เปิด
นับอีเลย ระวังอย่ามีความ
เจ้าได้
ตั้งโมงปุ๊บเยอะ
เป็นลูกสาวเป็นลูกสาวไม่เลยยังหมดพุ่มเลย เป็นลูกสาวไม่เลยยังหมดพุ่มเลยนะ
ไอ้ซอยทีนช่างเยอะลูกเอามัดเอาให้เอาตะกโตเนาะ
ยิ้มนิ้ว
ตาย ให้เฟิง
ติดไปแล้วมันโถจะเดียว น้อยหนึ่งใต้ยังไม่ เอาคนว่ามันมักเท้าขาเดี๋ยวมันอ่อนมักขึ้น โอ้โหแล้วมันไปโน่นนี่มันตายจนกินจนตาย ง่ายจะได้
เสียงมันคักเลยเนาะ หมุนก็เสียงตู้เขาอีก หลบหลบหลบ
ปลาพี่รอจะตาย
แจ้งแล้วตะเวนขึ้นละ เริ่มเห็น ท้องฟ้าแล้ว ยังบ่แล้ว ยังฟักยังซอยอยู่
ก่อนเข้าคือก่อน เข้ากระเจมาก
ว่าที่พาหมอค่ำ
เป็นซีนเป็นหนังเลย มาฟักโคมกันนี่ไว้ ลาบ กินตอนเทง โง่น้อยตัวหนึ่ง ซักหั่นดึงนี่ยามมันบ่พอกิน จะตื่นเลย สบายดีดู ตื่นละ เพื่อตื่นเช้าเถอะเฮ้ย วะสบายดีก็ลูก สบายดี สบายดี ปอ ตอ เหยียข้าวว่ายังตื่นแต่เช้านะ ฮะ เหยียข้าวว่า เย้ยได้ซะ เย้ย นางเฝ้านางเบิ่งปิ้งซีนนี่ เอ้ยจังน้อยก็ได้กินนู่นละ
นี่ก็มันป้งมันกิ้วมันเป็นแต่อ้าว มันเป็น มีโบ จีน่าย
เฮ็ดเพิ่นนี่
เจ้าข้ามไปก้านจีน่าย
สิโล
บ่เยอะซีนผู้อยู่ผู้
ก็โต โอ้โห จีน่ายบ้านบ่หวานเอิ้นจีน่าย อยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นเพิ่นเลยนี่นะจิ้งหรีดบ่รู้เพิ่นเลย ธรรมชาติได้ในบ่แม่นของเขาเลี้ยงเอาได้เขาไปก้านเขามาขายเฮ้อนะ บางหลาย เก็บเทอละโตเทอละโตบ่แห้งยังบ่ได้
เดินโคนี่ ได้แต่มันโล่งแล้ว ของห้าวไปก้านมันคือตายเนาะเขาไปก้านคือมันตาย
จะค้นเก็บนี่ก็ได้กระดอที่คืนเดียวได้หลายช่ำนี้
ผู้เร็ว
ปอ
<laughs> ถ้าไว้ปะนันก้านเทศกับไว้ปะนัน
40,000
อืม ตกจากบ้าน
จักบาท80บ่
80
โอ้ย
80 บาท พอแล้วเอ็นแซ่บเร็วได้
นี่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 ใครนี่นี่
เฮ็ดละตุงเฮ็ดละต้น เฮ็ด
เฮ็ดสองต้นต้นหนึ่งแล้วเฮยาเท่า
สิเรื่องงานนั่นนะ
แม่ เงินค่าน้ำไม้ค่ะ เอายายอย่าไปเอาเฮ้อ
อันนี้ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มแดะข้าวต้มขนมมก ข้าวผัด ข้าวต้มผัดข้าวต้มแดะ ทางนี้ก็ห่ออีก ขนมมกคือกัน ผู้มาขายเครื่องก็ขายอยู่พวก
สาธุปริพุทโธแค่ถึงเรื่องความพ่อก็ได้ปักตักสื่อครอบโต้ทั้งตน เพิ่นจะได้พร้อมโดยผลมือลูกเต้าข้าวสารมีปัจจัยบูชาพันดอกไม้จูดึงข้าวตองมีนึง
โอ้ก็จะห่อหลายเลย
ได้มาโปรโมทนาบุญกุศลเจ้านี้ก็ถึงเนอดวงญาณทรมอนพุทธลาโลกนี้ดีไปโชโลกหน้าก็มาจับเหมา ถ้าว่ารับแล้วนะได้ทุกทุกขอพ้นจากทุกถึงว่าถึงสุขแล้วขอสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตั้งเต้าเขาเข้าสุขปฏิภาณโชคเจ้าพันทอดปัจจัยพัฒนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
ฮะ
สมดังมโนหวังเสวาพ่อพระสั่งยศที่มีมากไปขอมีเงินทองเหลือเต็มทงล้นไถความเจ็บไข้ขอเว้นเดินหาจะได้
เอาเลย